สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านเกมเมอร์ Channel ครับผม กับวันนี้ครับซีรีส์เปิดโหม่งโกงสุดๆเหมือนเดิมนะครับ ผมยังไม่ได้ทำแผนแจกเพราะว่า ไอแผนที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันยังไม่ work สำหรับ patch นี้นะท่านผู้ชม ผมก็เลยอ่ะขอเดี๋ยวขอเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวถ้ามันโอเคเดี๋ยวจะทำแผนแจก อืม โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ สี่สิบ แล้วนะ อืม ตอนที่ สี่สิบ แล้ว มาไกลเหมือนกัน Subscribe ก็ตอนนี้นะ ตอนนี้ประมาณ แปดพันหกร้อย คน ความจริงผมก็อยากได้ ให้มันถึงหมื่นภายในสิ้นเดือนนี้ คิดว่าน่าจะทำได้ อืม ถ้า ถ้าทุกคนช่วยกันแชร์ ช่วยกัน กดไลค์ ช่วยกันคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย อืม เนาะ ยังไงก็ ช่วยๆสนับสนุน ช่วยๆแชร์พ่อบ้านด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้ว่านี่ฮะ โลกนี้มีพ่อบ้านเกมเมอร์อยู่ โอเคครับ ฝีมือไม่ได้ดีอะไรครับ เน้นพูดมากอย่างเดียวนะ โรยคอสตาครับ โรนัลโด อ่ะ โอเคละ ผมโอเคละ มา แผนเขาเป็นอย่างนี้นะฮะ สี่สองสองหนึ่ง พี่ไม่คิดจะเปลี่ยนสีเสื้อมั้งเลย มันก็สีคล้ายๆกันอะ เปลี่ยนหน่อยดิ อ่ะ ไม่เปลี่ยนผมก็ชุดนี้แหละมา ไอ้นั่นมันก็สีฟ้าเสื้อผมอะ ก็มาดูกันครับว่า ไอ้แผนที่ผมปรับใหม่เนี่ยมันมันจะยังไง ผมใช้แผนได้ไม่เกินสองเกมอะ มันก็แปลกคนอยู่นะผมอะ มา อ่ะ วอลคอตไปแล้วครับ โยนครับจังหวะนี้ แล้วรุยคอสตา จ่ายบอลไม่แม่นเลยอ่ะ อ่ะ วอลคอตสกิดไปหน่อยนึง อ่ะ โด โด โยนครับ โยนหักๆอย่างนี้ เรียบร้อยครับผม เปิดโหม่งโกงสุดๆนะ นี่ครับ ท่านี้ ท่านี้ ท่านี้กด แอล หนึ่ง แล้วก็ เอ่อ อนาล็อกขวาหมุนทวนเข็ม สองรอบนะครับ หมุนเร็วๆสองรอบ เป็นตีลังกาหลังสามตลบ แล้วก็ ลงมาแกล้งตาย เกมรุกก็น่าจะใช้ได้นะ แต่มาดูเกมรับกันว่ามันจะยังไง โอ้โห มาไงเนี่ย โอเค ไปครับ วอลคอต อ่ะ ตักให้ คาร์ลอสฮะ คาร์ลอส วิ่งมาอย่างนี้ ยิงเองเลยแล้วกัน อื้อหือ โดนแซะครับ สวยงามมาก เนี่ยผมพอผมตั้งอ่า แบ็กซ้ายขวาเป็น เป็นวิงแบ็กอะนะ มันก็ หูออก <laughs> มันก็วิ่งไล่บอลดีขึ้นครับ แล้วก็ แต่ว่าเสียตำแหน่งก็ผมรู้สึกว่ามันเสียตำแหน่งง่ายเหมือนเดิมแหละ แต่ว่ามันวิ่งไล่บอลดีขึ้น ไม่น่าเลย ไม่น่ารีบเลย อ่ะ จ่ายไปที่บอดแม่ครับ บอดแม่ไปที่โรยคอสตา วอลคอตครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่วอลคอต ล็อกหนึ่งที มาเร็วเหลือเกิน อ่ะ จ่ายคืนให้ที่โรยคอสตาครับ แล้วก็วอลคอตอีกทีหนึ่ง โยนยาวครับจังหวะนี้ มันลึกไปอ่ะ เนี่ยผมกดสี่เหลี่ยมค้าง มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็น ลามไล่บอลครับ โอเค เจอราร์ด เจอราร์ดไม่วิ่งต่อแล้ว ล็อกแล้ว ซัวเรส ล็อกแล้ว ล็อกอีกทีไหม ไม่ล็อกครับ อ่า โอเค บอลอยู่ที่เจอราร์ดครับ แทงไปเลยครับ สวยงามมาก จังหวะนี้ ยิงเสา สังเกตว่าจังหวะเมื่อกี้เนี่ย โทนี่วิ่ง วิ่งดีมากฮะ จังหวะวิ่งแบบโหดมาก แสดงว่าไอ้แท็กติกที่ผมคิดไว้เนี่ย มันพอได้มั้ง มันน่าจะได้แหละ มันเห็นขนาดเนี้ย เอาฝากไว้ครับ อ่ะ รุยคอสตา ยิง โอ้โห มันขัดขาอาจารย์ เรียบร้อยครับ <laughs> เจอราร์ดได้มางงๆฮะ นี่ครับ ตีลังกาท่านี้ฮะ ลังกาหลังสามตลบนะครับ ก็ คุณผู้ชมหลายคนบอกผมว่า ถ้าพี่ยังจะมาเน้นเปิดโหม่งอย่างเงี้ย พี่ไม่มีทางขึ้นถึงดาวทองแน่นอน มันก็จริงของเขานั่นแหละครับ ก็แต่ทำไงได้อะคนมันชอบเปิดโหม่งเนาะ มันจะจะวิ่งเน้นอยู่อย่างเดียวอ่ะ อ้าว แล้วผมไป ผมไปทำอะไรอะผมไปถ่วงเวลาตอนไหน ทำไมอยู่ดีๆขึ้นเตือน โปรแกรมแบบมั่วแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โห โดนครับ โดนได้ไงเนี่ย มา จ่ายไป อืม อ่ะ จบครึ่งแรกครับ พ่อบ้านนำฮะ ต่อกันที่ครึ่งหลังนะครับผม พยายามไล่บอลอืมไม่ได้ บอลแม่ โอ้โหโล่งอย่างนี้อีกแล้ว โดนอีกแล้วไหมเนี่ยอืมยังดีครับเซฟได้ เสียลูกเตะมุมนะครับผม เบนาเทีย โอ้เราจ่ายบอลอย่างนี้ วิ่งเบียดดิอือหือเกือบไปแล้วครับ เมื่อกี้ใครยิงไม่รู้ไม่ได้สังเกต โด เอา จ่ายไป เปลี่ยนทางก่อน ฝากไปครับอ้าวโดนตัดอาราบาตัดบอลดีมากเลย เจอราร์ดว่าไง เจอราร์ดว่าไงอย่าอย่านะ อ่ะ โยนยาวไปให้ลุยคอต้าครับ ฝากมาที่ อ่ะ มันวิ่งไม่ดีกันเลยมันวิ่งนะแต่มันวิ่งไม่ค่อยดีกันอะ โยนมาครับวอลคอต โยนโด่งเกินแล้วก็เบา ปีเตอร์เช็คออกไปตัดบอลได้ บอลแม่ เยอะเหลือเกิน โอ้โห เรียบร้อยครับจังหวะนี้ ไม่ต้องสืบครับฮิกัวอิน ก็ทีมผมยังมีปัญหาเรื่องกองหลังนะ กองหลังเนี่ย มันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ พยายามเก็บตังค์อยู่ครับ ตอนนี้ได้ร้อย เอ็ม แล้ว จะไปซื้อกองหลังแบบ โหดๆสักตัวหนึ่ง น่ะเขารู้ว่าผมจะไปเปิดนะเขาก็วิ่งดักทางครับ จังหวะนี้เปิดอยู่ดีฮะ <laughs> เออ พอสครั้งที่สองนะครับ ความจริงมันไม่น่าจะพอสอะไรเยอะแยะ อืม อ่ะโอเค เนี่ยแล้ว ทำไมจ่ายบอลกันอย่างนี้ เจอราร์ด อ่ะ โดนไป แล้วโดนฟรีคิกแบบหน้าประตูด้วย จังหวะนี้เขาวิ่งใส่กันแล้วครับ ไม่ได้หรอก เนี่ยผมมีวิธีกันนะ ไอ้ฟรีคิกที่แบบเขี่ยแล้ววิ่งอย่างเงี้ย แต่ไอ้ ประเภทที่แบบยิงยัดใส่เลย อันนั้นยากแก้ไม่ได้ อ้าว ได้บอลอยู่แท้ๆ ไปเจอราร์ดเอาสวยๆสักทีอะ ไปครับโรนัลโดจังหวะนี้ทันไหม อ่ะได้เตะมุมครับเสมอกันอยู่ที่ สองสอง นะครับมาดูกันว่าลูกเตะมุมผมจะทำได้ดีขนาดไหน ใช้รุยคอสตาฮะ เหมือนจะเปิดเบาไปนะแล้วก็เรียบร้อยไหม ชนคานอีกอะ โอ้โห น่าเสียดายมาก สงสัยได้ อ่า สงสัยได้เล่นกันต่อที่ Extra Time นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่สงสัยละ ลูกนี้เลย <laughs> ไป Extra Time แน่นอนครับปี๊ดละ มาเริ่มกันที่ Extra Time ครึ่งแรกครับ เขาวิ่งมาดักทางทางนี้ผมหมดแล้วนะ ก็เขาพยายามจะไม่ให้ผมเปิดละเดี๋ยวผมต้องหาวิธีอื่น โอ้โหเรียบร้อยไหม ยังดีที่เขายิงเบานะครับยิงด้วยซ้าย อ่ะจ่ายไป บอลแม่ แล้วหลังแบบแน่นมากตอนนี้ ตรงนั้นโล่งครับงานเข้าไหมเนี่ย เสียลูกเตะมุมอีกแล้วครับ ช่วงนี้จะโดนบุกละ แล้วคาร์ลอสโอ้โห เบนาเทีย ทำไมจ่ายบอลอย่างนี้ อ่ะเขาเล่นปลอดภัยนะ มา ผมจะต้องแบบ เน้นๆหน่อยละ เน้นๆแบบส่งบอลดีๆ เนี่ยเห็นไหมเขา เขาเล่นยื้อเวลาแล้วครับเขาไม่บุกแล้ว เขารอแบบสวนที่เดียวอ่ะ ไปผมผมก็ต้องเน้นๆแล้วครับจังหวะนี้ นี่เน้นแล้วเหรอ พ่อบ้าน อ่ะจ่ายไปกระชูเวียก จ่ายไป ไปครับคาร์ลอส คาร์ลอสว่าไง เจอราร์ด เจอราร์ดอยู่อย่างนั้นยิงครับ โอ้โหไม่เข้า โอ้โหแล้วมาเตะมุมอย่างนี้ผม ผมดวงไม่ดีกับไอ้ลูกเตะมุมจริงๆครับท่านผู้ชมมา ว่าไงเข้าฮะลูกนี้ เขาหยุดกลางนะผมเดาว่าครั้งนี้เขาจะไปขวาครับ แต่ผมไปซ้ายดีกว่า ผมไปซ้ายแล้วกัน เนี่ย น่าเสียดาย ลูกนี้ยิงกลางครับ เห็นไหม <laughs> ลูกต่อไปครับ กลางแน่นอนครับลูกนี้ โอ้โหแล้วยิงโหดมาก เดาไม่ถูกเลยนะครับคนนี้ผมเดาไม่ถูกแล้ว โชเวียกยิงซ้ายฮะ อือหือยังดีที่ยิงแรงครับ ขวาแน่นอนครับลูกนี้ อือหือ จริงๆครับผมเดาคนนี้ไม่ถูก อ่ะ เกือบไปครับ เมื่อกี้เขาพุ่งขวานะ รอบนี้ต้องซ้ายครับ แต่ไปไม่ถึงอ่ะ ยิงไปซ้ายครับ อือหือยังดีนะครับ เกือบไปฮะ อยู่กลางครับ ไม่ได้ฮะ วัดกันยาวเหมือนกันครับ ผมจะยิงกลางแล้วกันครับ อ่ะ โอเคเราตัวไป เมื่อกี้เขาโยกไปขวานะ ผมไปซ้ายแน่นอนครับลูกนี้ โอเคฮะ ชนะครับ <laughs> ชนะจุดโทษ อ่ะ ยังไงคลิปนี้พ่อบ้านเกมเมอร์คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ